เช้านี้มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทุกท่านได้ทราบเกี่ยวกับโครงการเราชนะ นะครับที่ทุกท่านได้ รู้ตั้งแต่เบื้องต้นแล้วว่า กลุ่มใดบ้างที่จะได้สิทธิ์นะครับในโครงการเราชนะ กลุ่มที่หนึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ท่านได้รับอยู่แล้วนะครับ นะครับซึ่งเงินนั้นออกทุก วันศุกร์นะครับครั้งแรกก็รับไปแล้ววันที่ห้าแล้วก็ ครั้งที่สองวันที่สิบสองนะครับท่านได้รับแล้ว กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ สมัครโครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกัน นะครับมีการยืนยันสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ห้านะครับสิบห้าที่ผ่านมานะครับวันที่สิบห้า เพื่อที่เราจะได้เข้าไปดูข้อมูลว่าเรายืนยันสิทธิ์ใช้สิทธิ์ ในโครงการเราชนะนะครับ ในส่วนของผู้ที่สมัครกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนไว้ผ่านโทรศัพท์สมาร์ทโฟน นะครับผ่านโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ก็คือ ท่านได้เช็คสิทธิ์เรียบร้อยแล้วเมื่อเช้านี้ผมก็เช็คแค่หนึ่งรายสองรายนะครับ เข้าเป๋าตังนะครับ สแกนใบหน้าของท่านว่าผ่านหรือไม่เมื่อสแกนผ่านเสร็จเขาจะขึ้นให้ ทราบว่ารอการยืนยันข้อมูลนะครับอีกครั้งทาง เอส เอ็ม เอส นี่คือกลุ่มที่สามที่สมัครไว้ ท่านใดที่ ทำไม่ได้ยังไงก็ถือโทรศัพท์กับบัตรประชาชนมานะครับเราจะตรวจสอบสิทธิ์ให้ และในส่วนกลุ่มที่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน นะครับกลุ่มท่านผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ ผู้พิการนะครับ เขามีกฎระเบียบออกมาแล้วจากกรุงไทยนะครับว่าในเขตพื้นที่ของอำเภอสูงเนิน พี่น้องที่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนก็คือท่านผู้สูงอายุนะครับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็คือสิบแปดปีขึ้นไปไม่เป็นข้าราชการนะครับเจ้าที่ของรัฐรัฐวิสาหกิจท่านจะได้สิทธิ์นะครับไม่มีเงินฝาก นะครับเกิน สามแสน ถึง ห้าแสน นี่คือสิทธิ์ที่จะได้รับ ทุกท่านได้รับสิทธิ์กันทุกคนนะครับไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่าทางธนาคารได้แจ้งเตือนมาแล้วว่า อำเภอสูงเนินเขาจะมาเปิดบริการให้ ผู้ประกอบการที่จะสมัครคนละครึ่งนะครับเราชนะ ไปสมัครและผู้ที่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสามนะครับที่หอประชุมอำเภอสูงเนินท่านสามารถ นะครับถือบัตรประชาชนไป นะครับเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนเพิ่มเติมนะครับให้ถือบัตรประชาชนที่เป็นแบบ นะครับรุ่นใหม่นะครับ บัตรประชาชนรุ่นเก่าต้องไปทำใหม่นะครับรุ่นใหม่ก็คือมีชิปมีอะไรติดไว้นะครับ เขาเรียกว่ารุ่นใหม่ที่ทางสำนักทะเบียนออกให้ เมื่อวานนี้ท่านคงจะเห็นว่านะครับท่านผู้สูงอายุอายุแปดสิบแปดปีต้องไปทำบัตรใหม่เพราะว่าใช้บัตรเดิมอยู่นะครับบัตรเดิมก็คือบัตรไม่มี ชิปไม่มีข้อมูลติดอยู่นะครับ ซึ่งก็จะต้องไปทำติดต่อขอทำใหม่ที่ว่าการอำเภอนะครับเพื่อเวลาเขาสแกนข้อมูลท่านจะได้รับความถูกต้องและไม่ต้องเสียเวลานะครับ ในส่วนของ ผู้ป่วยติดเตียงเขาก็แจ้งไว้นะครับว่า ให้ท่านแจ้งอสม นะครับอสมจะเป็นผู้ที่ นะครับอสมจะเป็นผู้ที่แจ้งข้อมูลไปยังธนาคารอีกครั้งหนึ่งนะครับกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงที่ไปไหนไม่ได้นะครับ ก็ให้อสมดูแลถ่ายภาพแล้วก็เก็บเอกสารข้อมูลและไปยืนยัน กับทางเจ้าที่ของกรุงไทยอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับในส่วนของผู้ประกอบการที่จะ สมัครโครงการคนละครึ่งและรองรับผู้ใช้ระบบเราชนะ ขอให้ท่านเตรียมเอกสารให้พร้อมนะครับเอกสารมีหนึ่ง บัตรประชาชนสองนะครับภาพถ่ายกิจการการค้าของท่านนะครับสาม ใบอนุญาตต่างๆที่ท่านเคยได้มีนะครับว่าให้ประกอบร้านค้าหรือไม่มีนะครับก็จะต้องมีการแนบประกอบ พร้อมกับบัญชีธนาคารกรุงไทย ถ้าไม่มีวันนั้นธนาคารจะเปิดบัญชีให้เลย นะครับและสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ หนังสือ รับรองเอกสารในการสมัคร ท่านจะต้องให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับเจ้าที่ของรัฐเซ็นหนังสือให้พร้อมกับมอบแนบหลักฐานก็คือนะครับสำเนาบัตรเจ้าที่รัฐก็คือบัตรข้าราชการเซ็นถูกต้องว่า เป็นผู้รับรองนะครับข้อมูลของท่านที่จะทำการสมัครคนละครึ่งนะครับซึ่งก็วันที่ ยี่สิบสาม อย่าลืมเป็นอันขาดนะครับที่หอประชุมอำเภอสูงเนิน ท่านผู้สูงอายุนะครับท่านใดที่จะทำบัตรครับทำเกี่ยวกับโครงการเราชนะขอให้ท่านไปวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ และเวลาที่เขาให้กำหนดนั้นถึงวันที่ ยี่สิบห้า แต่สูงเนินนั้นเขาขอเป็นวันที่ ยี่สิบสาม วันเดียวเลยนะครับเช้าถึงเย็น
ยี่ยี่ยี่สามวันเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
ยี่สามวันเดียวนะครับ
ยี่สิบสาม วันเดียวนะครับ ครับแต่ในส่วนของถ้าตกหล่นยังไงยังมีเวลาอีกสองวันท่านต้องไปที่ธนาคารที่อื่นนะครับ นะครับแต่สูงเนินนั้นเขามา ยี่สิบสาม นะครับแล้วก็มีผังออกมาในหลายแต่ละอำเภอแล้วท่านสามารถติดติดตามได้ใน เฟซบุ๊ก ของธนาคารกรุงไทยนะครับเพราะว่ามี